เช้าอรุณได้ขึ้นมาไม่กี่วิในโลกใบนี้ จู่ๆ สคิวบัสที่มีดุ้นได้ท้าการต่อสู้กับพระเจ้าปอปอลากหัว ที่ย่อมาจากปืนป่า ไม่ใช่พีพี เพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจพื้นที่ของโลกใบนี้ แต่ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงทำให้ประตูมิติเปิด และพื้นดินเป็นทราย ไวรัสหลุดจาก Roblox Headquarter พระเจ้าปอปอเห็นแล้วร้อนได้ลงมาเกิดใหม่ในรูปร่างเดิม หาวิธีไปรังของไอสคิวบัสตัวนั้น โดยได้มีเพื่อนมาร่วมแรงร่วมใจ ทหาร เอส ซี พี ที่ติดหมวกคาวบอย ทยากรมอร์แกน ช่างแอร์ที่หลุดมิติมีกะละมังเหล็กติดหัว พร้อมกับอุปกรณ์ของแอร์ รวมกันเป็นอัศวินท่อแอร์และกิชแอร์คอนเทนเนอร์ หน่วยทดลองหลุด คิว ซี นาเวีย กับหน้ากากโรแลนด์ ด้วยพลังที่เทียบไม่ติดกับ My Little Pony Friendship of Magic ได้เกิด Quartet of Friendship ล่าสคิวบัสที่มีดุ้น แล้วก็ติดวาโลด้วย ก็ต้องเล่นนีออนด้วยนะ
เหี้ยเฟิร์สกูอยากเจอว่ะไอเมืองอินเดียแดงอันนั้นน่ะ
ก็ต้องเป็นเมืองที่มันมีนั่นน่ะไอ้ภูเขาใหญ่ๆอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอเวอเรสต์ป่ะ
มึงจะไปอ่ะ ประมาณนั้น
เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์อยู่เม็กซิโกวะ
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เอเวอเรสต์ไม่ได้อยู่ในสมัยคาวบอยไม่ใช่
ไม่
อยู่ดีเอเวอเรสต์อะเป็นสถานที่แบบภูเขาไม่ใช่
เอเวอเรสต์ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเหรอ
เอเวอเรสต์เออว่ะ เออว่ะ เออมันอาจจะมีเอเวอเรสต์อยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
อ่า สมองกลับด้านแล้วกู
พวกกูพวกกูจะขับรถไฟไปหากีแทไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไปละ
กับทยากรกูยังไม่เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มนี่ก็เร็วจังเลย
เอ้ยยัง ยังยังยัง
คนขับรถไฟมันเร่งดีจังวะ
หนูหนูมันเด็กแว้น
แวนช์ เด็กแวนช์นะครับ
ที่ที่ ที่ใครที่ใครที่แบบได้ยินเสียงท่ออะไรดังๆเบิ้ลๆอยู่ข้างถนนน่ะนั่นคือหนูเองนั่นคือหนูในร่างโคลนหนูเองหนูไป modify อ่ะท่อให้มันเป็นสีม่วงแล้วแบบใหญ่โตๆแบบใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะแล้วก็
อ๋อ ร่าง เอ๊ะโมดิฟาย
แถวบ้านกูมีหลายทางใช่ไหม
เฮ้ยเฟิร์สข้างหน้าจะแก๊งปทุมข้างหน้าจะแก๊งปทุม
นั่นแหละ
โมดิ
ไหนไหนไหนเฮ้ยไหนไหนไหนเอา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  อยากต่อยกูเหรอฮะ
โอ้ยหนุ่มนะหนุ่มนะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอา อ้าวอ้าวอ้าว
เอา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 
ไอ้เหี้ย
เปิดมากูก็ได้คอนเทนต์เลยว่ะยอดเลย
เย้ จบอย่างไวอ่ะ กูเรียกน้องโม่มานะเว้ย
ไม่รู้มีอะไรมาหนูชนหมดหนูไม่อยู่แล้ว
มึงพอเข้าใจพอเรื่อง
เพิ่มเราแล้ว
เออไม่ไหวเลยไอ้น้องโอ้
หนูชนแล้วหนูชนแล้วมึงไปไหนมึงไปมึง
อันนี้ก็
โอ้ย
ไอ้
มียา
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันละไอ้
ไอ้
บังให้กูบังให้กูบังให้เพื่อนกูบังให้กูมีเกาะ
ควาย ฮะ
ไอ้เฟิร์สอะไรอะเหล็กเหรอเฟิร์สอะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
เหล็ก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 
เฟิร์ส แม่งไอ้เหล็ก
เงินอ่ะมึงมึงต้องมึงต้องไอ้นั่นอ่ะถ้ามึงถ้ามึงจะเอาอ่ะต้องเป็นคนขุดนะ
เอ้ากูมีแต่โทมาฮอคอ่ะ
ทำ
กูไม่ยา
มันขุดไม่ได้อ่ะไอ้พวกนั้นขุดไม่ได้กลับมา
โอ้ยไก่โว้ย
มันมันไร้ประโยชน์เว้ยกลับมาเถอะเพื่อน
เฮ้ยนั่นมันแคมป์นี่หว่าเอาดีเอา
มีแคมป์มีแคมป์เอาปะแคมป์แคมป์
แคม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 
ดีไป raid บ้านมันดีกว่า
เออไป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 
เลสไมโฮโฮฮัลโหล
ทุกคนไปไหนก็ไปหนูอยู่บนรถไฟว่าหนูซิกมาพอ
เย้ไล่เลยว่ะเหี้ยตึงตึงไล่เลย
หนูเป็นพนักงานแก๊ปไม่ใช่เอ่อเด็กเด็กเด็กประทุม ถึงแม้หนูเกิดประทุมก็เถอะ
เด็กปทุมเหรอ ปทุมเหรอไม่ใช่เด็กปทุมว้า
ปืนยิงพี่มึงไม่มีปืนพกอะ
กูอยากเว้ย ลงบูรตอเปล่า
เอามากู
เฟิร์ส
มันมันต้องส่งให้ได้
ไม่เป็นไรใจ
ทำไมข้างหลังพี่เหมือนพี่กำลังดูหนังอยู่เลยอะ
เองนี่มันรู้ย่อจริงๆเลยว่ะ
ใส่เลยก็ต้องไปรับพวกแรงงานขั้นต่ำ
ก็รู้กันหมดเหี้ยเฟิร์สเสียงเข้าขนาดนั้น
โหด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 โทษทีว่ะ
ใครมีกระสุนเหลืองมาวะ
พี่ไม่ทำงานทำเป็นช่างแอร์เหรอพี่ทำงานเป็นพนักงานเติมป๊อปคอร์นที่แบบแถวแบบห้างเหรอ
โรงหนังอ่ะวัยรุ่นโรงหนังอ่ะ
โอ้ my god
ระดับ ระดับ โฟร์ ดี เอ็กซ์
เหี้ยไปไปชิดตีในลูกค้าไอ้เหี้ยขับ
มึงจะกินป๊อปคอร์นดีๆเลยจะกินด้วยน้ำตา ขู่ขู่ซื้อ
ไม่ไม่ขู่ลูกค้าถ้ามึงเอาแบบถ้ามึงเอาขนมเข้าโรงหนังกูนะมึงโดน
เอ้ยหมู่บ้านข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าได้อยู่
เฮ้ยทำไมตัวกูไหลวะไอ้เหี้ย
เออกูกูก็ไหว
เอ้าได้แค่นี้เหรอ
ไปหมู่บ้านใหญ่เลยเนาะ
เย้
เฮ้ย
ถูกต้อง
เฮ้ยกูบอกเลยไอ้เหี้ยหน้ารถกูอะโหดสุดไอ้สัตว์
ปูซานปูซาน
กูไทยเหี้ย
กูไทยเนี่ย
ใส่แม่ง
เหี้ยเฟิร์สแล้วกระสุนกูก็มีอยู่
คือมันมาพันเพลงใหม่เหรอทำไมเพลงมันดูแบบ
สามสิบนัด
เฮ้ย
copyright จังเลยอะ
เฮ้ยระวังตัวระเบิดนะ
มันมันมีเอาล็อก
มันมีซอมบี้
เฮ้ยช่วยหนู
เฮ้ยเฮ้ย
อะล้อซัดด้วยเว้ย
ด้วยหนูเผลอตกลงมารถไฟ หนูกำลังโดนเกย์อยู่
เฮ้ย
มืดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบัตรธนาคารหายอยู่ไหน
เฮ้ยห้าสองเจ็ดสี่เฮ้ยห้าสองเจ็ดสี่
เท่าไหร่นะ
หนูกำลังโดนเกย์ช่วยด้วย
ห้าสองเจ็ดสี่ห้าสองเจ็ดสี่ ห้าสองห้าสองสี่หนึ่งสี่
กายเราต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนกายเราเราไปไหนไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรเสียใจ
เฮ้ย
ไม่ได้ครับ เราต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
มึงเข้าเมืองมาไหนอะ
ไอ้กายเก็บมันเตี้ย
อ้าว โอ้ my god
เอ้า
กูว่าแล้วสามีอ่ะหรอตอนที่ตัวกูอยู่ไหนอะ
สี่
ไม่รู้เป็นไหล่กูหายข้างนึง
แล้วความขับ แล้วความขับรถไฟอ๋อไอ้เฟิร์สมึงอยู่หลังบ้าน
ไหล่กูหายข้าง ไอ้เหี้ยมันกระเด็นขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่แต่ส่งกูว่า
เหี้ยไม่เป็นไรเสียใจ
แล้วความขับรถไฟกูเป็นไงมัน
เงียบเลยตอนเนี้ยแล้วคนนั่งรถไฟกูยืนค้างแล้วเงียบกิ๊บ
อ่ะยืนค้างไงหนูกำลังทำตัวซิกอยู่
รูปคางโชว์
ใช่ด้วยความซอมบี้เนี่ยซอมบี้ไม่มาหาหนูเลยเนี่ยคนนี้เก่ง
เย็ด ไอ้เหี้ยนี่การขู่ซอมบี้เหรอ
เหี้ยอะไรเฟิร์ส
มีทางกูไม่ได้วะเนี่ย
นี่คือการขู่ซอมบี้เหรอ
ที่ตอน กูไม่อยู่รถเหี้ยลุมขย้ำกูเป็นเหี้ยปูซานเลยสัส
หึ
ทำไมกูสมัคร
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไหลไหลหลุดเลยไหลหลุดเลย
โอ้โห
ไป
โอเค
เหี้ยไก่ข้างหน้ามีแก๊งแก๊งปทุม
เฮ้ยเก่งไม่รู้หมอลิมบัสคอมพานี
ใส่เลยเย้
ยิงแม่ง อืมโดนโดนเหี้ยโดนไอ้สัส
จ่อปืนแบบนี้คือหมายความว่าไงฉันอุตส่าห์แว้นรถมาถึงมันเอ่อ หนึ่งหมื่นกิโลเลยนะ
ยังจะหันไปดูเฉย รอรอวัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไอ้เฮ้ยไอ้มีคนหุ่นเกาะมัน มีทุบ
ไอ้เฟิร์สรอวัด
ลงรถ ลง
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ยิงมันดิ
เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้ากู
ยิงแล้ว
ยิง
โดดลงไป
ยิงมันแล้วก็อย่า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 ใกล้มันนะ
กูสตาร์ไปเยี่ยนี่ก่อน
พี่กัดไปไหนอ่ะพี่กัดอยู่ข้างบนเหรอ
เราออกเกมแล้ว
ฮะ
มึง ข้างๆนี่เป็นเมืองเหมืองว่ะ
ไม่รู้แต่วิ่งไปก่อนไม่น่าใช่ เอ้ยหรือว่าใช่
ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้
ไหนไหน
ยโอ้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 ย
ไม่ไม่
จอดดิ
รอรอรอใครก็ได้กลับไปเอา
เหมืองแล้วเข้าเมืองแล้วไม่ดูอะไรแล้วเข้าเมืองแล้วโอ้ยโอ้ย
ไอ้เฟิร์สกลับไปเอาไดนาไมต์ที่หลังคารถให้หน่อย
ได้เพื่อนได้
เฮ้ยหวอมีจริง เฮ้ยไม่ต้องตรงนี้ไม่ไดนาไมต์เฟิร์สไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปละ
อ้าวไอ้ นิดเดียวนะกูเกือบถึงแล้วนะเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ยตาจะบอดดิ
รอด้วยรอด้วย
ไม่มีร้ายเสียใจ กูขอโทษ my horse my horse I'm sorry
เอ อ
โอ้ย
I'm sorry my horse
มีระเบิดอีกลูกอะ เอาปะ
โอ้ยกระโหลกที่ไหนกำลังตีตูดอยู่เนี่ยโอ้ย
เรียบร้อยจัดน็อก
ในใน ติ๊กต็อก ไม่เห็นบอกเลยว่ามันจะเอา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 
เฮ้ยรอวัด
โอ้ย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 ดึกมาดิดึกูมาดิดึกออกมาดิดึกออกมา
เฮ้ยหมาหน
อยู่อย่างนั้นเฉยเลย
ดึกไม่ได้ขามีอยู่
โอ้ตายห่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวทำไมอะไรเนี่ยศพซอมบี้เออ
โอ้เสี่ยวยี่ซอมบี้อันรอวักบัตแม่งเกิดอ่ะ
มันซิลเวอร์
มันเกิดได้ไงวะเนี่ย
เกิดมาเฉยเลย
เฮ้ย เป็นเหี้ย
หนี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 อยู่ไม่ได้แล้วว้าว
เฮ้ยซอมบี้เฮ้ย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 
ดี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  โอ้ยตัวอะไรก็ไม่ควรจะตามมา
เฟิร์สเฟิร์สอันล้ออันล้อ
ว้า
<laughs>
โอ้ my god หนูไม่มียา
เนี่ยเกิดอย่างเงี้ยไอ้
มึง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 เอาแผ่นเขียวมึงเห็นแผ่นเขียวเขียวเขียวใกล้ๆกูบ้า มึงเห็นแผ่นเขียวตรง
เหี้ยแผ่นหยก
อ๋อเห็น
กูบ้า
เหี้ยแผ่นหยก
เห็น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 
แน่ๆแต่แต่ตรงเนี้ยเอาออกเอาออกมันดึงออกดึงเข้าไปกระเป๋า
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตามตามศพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูยายาชุบแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นี่ใช่ปะวะไม่ใช่ ไม่ใช่แหละถูกแล้ว
อะไรมึง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมึงเอาตรงเนี้ยมาวางให้ครบสามอัน
ได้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 
วาง
ดาบวอลดาบหยกนะเว้ย
วางตรงเนี้ยให้ยาวสามสามอัน
วอลวอลดาบหยก
อันนึงอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะอยู่กับไอ้กายอยู่กับไอ้เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
กูไปเจอมาข้างนอกไม่มีใครสังเกตแล้ว
เฮ้ย เหลือนะ
เหลืออีกอันนึงไม่ใช่เหรอมันใช่สี่อันไม่ใช่เหรอ
เหลือหน้า หน้ากากน่าใช่หน้ากากหน้ากากหน้ากาก
หน้ากากเลยเหรอ
หน้ากากมันจะเป็นหน้ากากแบบไอ้เคยดูหนังเรื่องอะไรสักอย่างว่าหน้ากากเขียวอ่ะตัวตลกไอ้โง่ๆนั่นน่ะ
รีไวมี ไว อินเดียนาโจน
เออไอ้นั่นเลยต้องเอาตัวนั้นมา
เออ
เฮ้ยตรงนี้มีไม้กั้น มี holy water อยู่ข้างในเอาระเบิดมาจุดได้ปะ
โอลิเวอร์ จะจูเพื่อนได้ไหม
ระเบิดระเบิดอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงเนี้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 ย
วันนี้ก็มี
เห็นห้องว่างๆอ่ะ มีทองเต็มเลย
ได้ได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไงตรง
โอเคโอเค
ตรงที่พี่อยู่เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
ก็ละ
ไกลๆเพื่อนเลยอ่ะ
ยาไหมเฟิร์สมียาปะ
โอเคโอเคโอเค ไม่มีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะระเบิดอ่ะ
เออ เออ
เจ็ดดีไว้
เฮ้ย
ดีไว้มี
เก็บเก็บไอ้ที่เก็บทุกอย่างออกมาก่อน เก็บเก็บก่อนเก็บก่อนทุกอย่างอย่าอย่าเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บก่อนเก็บเก็บที่เหลือให้หมดก่อน เผื่อเป็นกับดัก แล้วมันเป็นกับดัก มันเป็นกับดักหรือเปล่าวะ
กำลังโมอายวะเฟิร์ส
ใช่กับดักใช่มันต้องหาอะไรมาลองก่อนหนูจะไม่ดู TikTok ไม่งั้นมันจะมีตัวอะไรไม่รู้เกิดมาเพลงพาหมดเลย
โอ้ my god
fucking hell นะ
ข้างหลัง
เนี่ยข้างหลังข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึงอ่ะ
ข้างหลัง บอกแล้วอย่าเพิ่งเก็บออกมา
ใช้ไงวะ
เรียบร้อย ไอ้กายต้องฆ่าตัวหนึ่ง กี่แปด ไอ้นั่นแปดหน้าไอ้นั่นแปดหน้า ดรอปดรอปไอ้นั่นแล้วแปดหน้ามัน ดรอปดรอปดรอปมา เออแล้วมึงแปะไอ้หมาที่ตายแล้วมึงแปะไอ้หมาหมาที่ตายเออ
ไปที่ศพไปที่ศพไอ้กายไปที่ศพหมาไปที่ศพหมาคุณลูกเบะอยู่ลาอยู่ลาเยี่ย
เออนั่นแหละ เออไอ้กายนั่นแหละเพื่อน
โอ้โหลากา
นั่นแหละเพื่อน
โอ้ ลากา โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เฮอริเคนเฮอริเคนเฮ้ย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 
ใช่ไหมเขาอยู่แบบนี้
ตัวศพปลิวไปเลย แล้วดาบอะไรเนี่ยดาบบาตองเหรอดาบ
ไม่ไม่ไม่ติด ฮอส
ดาบอะไรเนี่ย ดาบเหมือนดาบไอ้เนี่ย ดาบแบบดาบยุครัตนโกสินทร์เวอร์ชันจีนอะ
เออ ไอ้เฟิร์ส
อ่าเข้าคาประวัติศาสตร์
เอออะไรมึงอยู่ที่กูนะแต่ว่าหัวด้วย
มึงเก็บอะไรมาบ้างอะในกระสอบ
ก็อะไรแล้วก็หัว
ไม่เป็นไรมึงเอาไปเถอะ เออ เนี่ยเก็บด้วยนะสามถุงหกสิบกว่า
ให้แฟนกูมาเก็บเลยแฟนกูไม่มี
หนูมีอยู่หนูมีสี่สิบห้าบาทดิซิกมา
สี่สิบห้าบาทเนี่ยเป็นไงล่ะมึงสี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวจะพา ของแท้
เป็นไง เออน่ะเขารวยน่ะ
เอาไว้ซื้อเลเอาไว้ซื้อเล
เขารวยน่ะเขารวยน่ะเออ
ตัดซาคุณเลย
ว้า โอ้โหแบบธรรมดาที่ไหนครับนี่ลูกพี่โบกูเห็นกูเห็นแร่ข้างๆแล้วอยากขุดที่หาย
เออ
รวยเลย
กูก็อยาก
ไอ้เฟิร์สปทุม
เฮ้ย
เอาดิ
โดนกูงัดหัวล่วงไปหนึ่ง
ตายเพื่อนจบละ
เฟิร์ส
เอามาไหม
เฮ้ยเอาดิ
ไอ้เฟิร์ส
เอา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 โอ้โห
ถ้าน้องมันเกย์พี่พี่มันก็เกย์
นี่ secret เลยอันนี้ secret เลยกัดชอบ
อะไร
ฮะ
เต่าล่อฟ้า
เนี่ยมึงมาอ่านดิสรรพคุณมันเนี่ยเนี่ยมึง
เออเออเออ
สรรพคุณ ยืดหยุ่นได้ เฮ้ย
เห็นไหมมุกมึงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสายฟ้าที่แบบมันเกี่ยวกับไอหมานั่นน่ะมันโยนหินใส่หน้า
โอ๊ย
ไม่สนไม่ต้องเอาไปติดรถแม่งเอาไปกระจอกเอาไปติดแต่เหี้ย
ขาดแขนแขนเหรอ ใช่ขาดแขน
ขากระดอก
ไหน
กระมันคืออะไรอ่ะหนูอยากรู้จัง
ฮะ
อ่ะ
อืม
อืม
เออหนูไม่รู้กระดองคืออะไรหรือว่าจะให้หนูกด
อื ม
Google หนูกดได้นะ
อย่าเลย
โอ้ยไอ้พวกนี้นี่มันฉลาดมันปีนเสากูได้เลย
<laughs>
ปีนแท่นควบคุมกูได้เลย
ยังไม่ทันได้ลอง
ปกติแม่งนี่ไม่ได้
มามาพอแล้วพอแล้ว
ตรงกู อ๋อ
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยมันกำลังจุ๊บกัน
ฮ่า
นี่ไง
โอ้ยคนทำเพจฉัน
นี่ นี่ไงเฟิร์สเหมือนกูเลยไม่พูดไม่พูดพูดกันแทนนี้
<laughs>
เหี้ยกูว่ากูติดมาจากเพื่อนเวลามันพูดเลยยืนชักกัน
เฮ้ยเต้นกันมันเต้นกันเฮ้ยเฮ้ยมันเต้นกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออร่าหนูทำให้มันเต้นกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้
เอ
ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
อเยี่ยมบิดเลยดิไปเลย
มึงกูสิไฟ อีอะไรอ่ะ Made in Heaven นี้
มีคนกำลังจะซีด
ทำไม
เหมือนกับมีคนกำลังจะซีดเพราะไม่ได้
ทำไมพระจันทร์ ฟูมูล
ยางู
ไปเอายาเขา
นะเว้ย
แล้วหนูไปแล้วหนูวิ่งแล้ว
ไปเอายาเขา
กินแล้วหนูกินน้ำยางูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เพลงซ้อนแบบเหี้ยอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นอะไรแดงๆไหม
โอ้ยอีตาแดงนี่ใครวะเนี่ย
เมื่อกี้ได้ตาแดงๆอ่ะ
หมาไอ้เหี้ย
คาร่าปะ
หมาหมา
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
แววูแว
คืนหมาออกเหรอ
เออมึงดูบนฟ้ามึงดิหนาพระจันทร์ใหญ่กว่าหัวมึงอีก
<laughs>
เฟิร์สเอาหมาขนมาเผื่อไว้อันเย็น
ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมพระอาทิตย์แม่งขึ้นเร็วจังวะ
เดี๋ยวจะ
อะไรวะเนี่ย ฮะฮะ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์
นี่มันจะตกละฟ้าอ่ะ
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ บินได้มันเลยแบบว่า รู้สึกว่า
เอ้ยเนี่ย เธอท้าทายอำนาจรถไฟเขาเหรอว่าด้านมีอะไรถ่วงเยอะเนี่ยมันจะไปช้าเนี่ยฮะ
แก๊งไข่มัน
เธอไม่เข้าใจพลังอิทธิพลเห็นคนเห็นคนไว้มอเตอร์ไซค์ดัดแปลง
อ้าว
ดูได้หมด
ท่ออะ แล้วแบบไม่โดนตำรวจจับด้วยนะพอดีตำรวจหาไม่เจอเร็วเกินไป
คือสภาพอย่างนั้นไอ้เหี้ยดับเครื่องตอนเข้าซอยอ่ะเคยเห็นไหม
<laughs>
อย่าหนีกู
เฮ้ย
ไอ้คนขับแม่งใส่ชุด เอส ซี พี เหรอวะไอ้เพิ่งเห็น
ทำไมมันปิงจังอะ
นั่งพื้นเนี่ย
อ๋อนั่นคือโอ้ my god ทำไมมันปิงจังอะแล้วมันแบบหน่วงหน่วงจังอะ
ทำไม
เออ ใครใครปลูกใครมันปลูกต้นไม้ ต้นไม้พิฆาตเทพเจ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูว่ากูรู้นะเว้ยมันเป็นอะไรอะไอ้เหี้ยหมาไขมันมึงเอาไปแกกินดิ
มันเว้ย
เออเขาเรียกว่าสร้างความได้เปรียบ
เฟิร์ส
ไปไปไป
และไล่มันปีนหลังคามาตีกู
โอ้ย ลงชิบหายเลย full speed ดิ
โอ้โห
แว้นรถดิ
กูกูเพิ่งเห็นหมาลอยได้เหี้ย
โอ้ยหมาปิงโอ้ยโอ้ยหมาปิง
หมาลอยได้
เออหมาปิงเออ
หมามา กูอยากรู้ว่าใครติด แผ่นสังกะสีไปทางซ้ายวะ
กูทางกู
ไอ้เหี้ยมึงไม่กลัวโจรยิงผ่านทะลุ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ทะลุไม่ได้ทะลุผ่านอาชญากรไงมันทะลุมาหาหนูไง
พวกมันไม่ได้มากขนาดนั้น
อ๋อเป็นเรื่องเลยทีนะ
แต่ว่าหนูแข็งแกร่งไงหนูใส่หมวกอยู่มันกันกระสุนได้หมวกหนู
โอ้
สะท้อน reflect กลับไง
โอ้หัวโล้นอ๋อ
มันเป็นแผนที่แบบหนูกับแฟนหนูก็ตั้งไว้แล้วไงเขาตั้งไว้แบบให้แบบกระสุนมันกระเด็นใส่หัวคาวบอย บอยก็โดน headshot ตายเลย
เขาคิดเขา
เป็นการ เป็นการคิดค้นเรื่องได้แถสุด
ภาษาปะนั่นอ่ะ
มีประสาทภาษา
ให้จอดเลยไหม
เอาดิเว้ย
ต่อใน ข้างในเมืองดีกว่า ของซาวเดย์ปะเลยเลย
เลยเลยเพื่อน
เกิดเหตุผิดพลาดขณะ
ไปชุบไปชุบตัวใหญ่ไปชุบตัวใหญ่เออ
ขณะ
เฮ้ยมึงตื่นดิ มึงวิ่งไปไหนวะเนี่ยอ้าว
เอ้าไอ้เหี้ยมันไปตีม้ากู
ยาอะไรเต็มเลยเนี่ย
หนู modify รถไฟหนูก่อนรถไฟหนูต้องอลังการ
เย้โมดิฟายโมดิฟายเฉยเลย
ต้องมีป้อม อาร์ วี ติดอยู่บนหัวรถไฟ อึบเสร็จละเคยศพติดหลังคาเต็งระวังนะ มันอาจจะมีกลิ่นรักแร้มันพุ่งออกมาก็ได้นะ
หลักแร้เฉยเลย
เพราะฉะนั้นเราควรซื้อ เออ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 มันเรียกว่าอะไรอะลืม
โลออน
ย่าต้องซื้อโลออน เพราะนั้นโลออนต้องสปอนเซอร์คลิปหนูนะบัดนาว
อืม อ่าเรียบร้อย
สภาพผมแม่งจะเหมือนลุงเอกไอไอแฮปเนี่ย
แล้วก็ทุกคนอย่าลืม
มะเขือเทศอบ
I have ซี พี ยู เนี่ยเมืองจอดไหม
เชื่องจอด
ไอไอเฮียเฟิร์สคือมึงรู้ป่ะว่าแบบไมค์มึงมันโคตรจะสุดยอดเลยเว้ยเสียงมึงแบบขาดขาดหายแต่เสียงรอบข้างมึงคือชัด
โอ้ ธรรมดาที่ไหน
อะไรวะ
อะไรวะ
<laughs> ไอเฟิร์สมึงอัญเชิญอะไรอ่ะ
เฮล เฮล
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
จะทำให้รถกูเป็น Ghost Rider
ก็ต้องเอาไฟรอบๆมาติดอะเอาเอาไฟไอเนี่ยท็อตเนี่ยนะมาติดนั่นนะ อ๋อ สว่างเลยนะมองมองทีแบบประกายแบบ เหมือนเหมือนติดเพชรบนรถละ
ไอ้มึงซื้อแตงหนาตะเกียงกันเลยเนี่ย
นั่นนั่น นั่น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 
แต่ตอนนี้พนักงานแกต้องทำงาน ค่ามิเตอร์ห้าร้อยบาทต่อคน
แท็กซี่เถื่อนนี่เฮ้ย กูว่าตะเกียงมึงอะมันเยอะไปแล้วนะพื้
ก็เพราะว่าเพราะว่า แฟนหนูเขาต้องการให้แก๊ปหนูมันสว่างไง ลูกค้าเขาไม่ชอบเวลาแบบขับแก๊ปมืดๆเกินไปอ่ะ
อ๋อ
แบบ ลูกค้าเขาชอบรถดูหรูเขาก็เลยแบบอยากให้มีไฟเรืองๆแบบเปิดทีนึง อาร์ จี บี เต็มเครื่องอะไรเงี้ยใช่ป่ะเตง
อาร์ จี บี มีแต่สีเดียวเนี่ยนะโอ้โหเป็นเรื่องเลยดี
รถกูแบบกลายเป็นพระอาทิตย์จำลอง
โอ้ยธนาคารเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเอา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 เบรกเบรก
แดงด้วย เบรกอยู่ก็ก็ก็กระโดดลงไปดิแก๊ปส่งแล้วแก๊ปส่งแล้วแก๊ปให้ระบบแวนนวล
เบรก
โอ้
กระโดดออกเอง
แล้วมึงเกิดปีไหนนะกูลืมแต่กูจำได้ว่ามึงแก่กว่ากูสี่แปด สี่แปดเท่า
สี่เก้าสี่เก้า
เล็ก
ฮะ
หาไม่ได้
ฮะ
กูถามกูถามกูถามปีเกิดน้องไม่ได้ถามขนาด
<laughs> ก็พศ สี่เก้า
บอกกูถามอายุกูถามมาขนาดน้อง
โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว
แม่งตอบไม่ทัน
โอ้ย เกือบไม่น่าจะเหลือแต่ชื่อแล้ว
นี่แม่งตอบตอบกูมัวตัว ตอบหัว
เอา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 
ช้าหนุ่มช้าไอ้เหี้ย
เอา
เอาเอาอะไรอะไรอะไร
เอาแล้ว พอดีซิกมา
อ้าวเป็นเรื่อง เฮ้ยอ่ะไปไป
สองเอ้าที่มันหนึ่งวะ
เอาเอาเอาเป็นเรื่องเลยทีนี้เอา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  แทนแทนที่แทนที่เจ้าจะกดสองลูกเอ้ย
อ๋อ fucking god
ไปสามอืม เอา
คุม
เออ
เอาเอา
ยังไงวะเนี่ย
อากาศโมลกาก็เปิด
เออสอง สองแล้วหมุนสาม เออแล้วก็สอง อ่า เออแล้วก็ห้า อ่ะห้าหาห้าลูกเอ้าอ่ะเออ
อะไรมึง
เออห้าอ้าวสี่สี่ เออ ผู้เรียนแสน
มึงเรียกเปิดอะไร
แสนรู้เลยทีนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไข่ไข่แม่งไข่สัตว์ยัดตู้
หึ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะมึงจะจูนเครื่องหาย มึงจะจูนเครื่องหาของ
โอ้ย
จูนเครื่องมันเหี้ย
เสียบสายชั้นแบตนิดเดียวเอง
ขายเสร็จยังอะ
ยัง
โอ้
เอ็งเร่งเครื่องอ่ะ
ได้
อ่ะ
รึนรึน
เอ็งเร่งเครื่องเกินอ่ะ
รึนรึน
เร่งเครื่องกว่านี้ก็ล้าง
เล่นเครื่องกว่านี้ก็ไม่พี่ละ
อ่าพูดงี้
ก็มันจริงไหมมันดังตื้อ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 ตลอดเลยทุกคำที่พี่พูดอะ
หรออ๋อ
เออใช่พี่
หรือ มันเป็นรหัสมอสขอความช่วยเหลือว่าเฟิร์
อะไรจะเป็นอารมณ์นี้มันจะจะปรับ
มึงโดนโดนในฟ้าลบกลั่นแกล้งมึงไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้ โอ้เตอร์รหัสมอสแรงจัด
ไม่ได้รีบนะแต่ทุกคนในรถไฟกำลังรออยู่
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้องใคร ใครยังไม่ขึ้นใช่ครับ
ใครอะใครอะ ขึ้นยังอะ
ใครไม่ขึ้นอีก
ขึ้นยังอะ
เออใครยังไม่ขึ้นเออ
ถ้าขึ้นแล้วไม่บอกถ้าขึ้นแล้วไม่บอกอีก
เออ โอ้โหทำไมคนขับ
อะไรอะ
คนขับรถไฟมันช้าอย่างว่า
เอ้าได้ไม่จอดแล้วนะวิ่งไปเลยนะ วิ่งไปถึงแบบแปดแปดกิโลเมตรเลยอะนี่ไม่จอดเลยอะ
นี่นี่
มากเกิน
โมครับ โอ้ย
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยกูจะนั่งรอ
น่าจะกิน
หน่วยรับกำลังมาเติมกระสุนให้ครับหน่วยรับกำลังมาเติมกระสุนให้ครับ
อืมกูเห็นตัวอะไรตัวใหญ่วิ่งมาวะ
เห็นแล้วต้องให้ใช้ปืนในกัดครับ
มึงปาอินมาแต่ไกล โอ้ยโดนโดนป้อมปืนยุทธยากู
ยิบดิ
โดน
ยิงมันทียิงมัน
ยิงอยู่ป้อมปืนยุทธยาเนี่ยเนาะ
กูไม่อยากโดนมันตบ
ป้อมปืนยุทธยาก็ยิงอยู่เนี่ย
<laughs>
อยู่ในบ้านมันไม่ตายเลยยิงทุบไม่โดน
ไม่โดนก็แล้วมันปาหินมา
แต่คาวบอยโดนเว้ยเฟิร์ส
โอ้ยเยอะ
ถ้าสมัยนั้นมีกูยุทธยาก็ไม่แตกหรอกไอ้เหี้ยเลือกแอร์
เฮ้ยมันสะพานมันหนูเพิ่งเห็นสะพานเอาแบบลงแบบช้าช้าจริงๆอะปกติไม่เคยสังเกตสะพานลงมาเลย โห โคตรช้าอะ
แต่เราไปซีแม่งขวางทาง
ไปละบ๊ายบาย โอ้ว่ากันแดง
พวกกูไปนิวเวิลด์ละ
อ้าวเอ้ยทำไม
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับพี่
อ๋อ
อย่าไอ้เหี้ยเฟิร์สกูไปกูไปนิวเวิลด์กันแล้วเว้ยลาก่อนไอ้พวก
มันลงเลย
ไม่
ไอ้พวกโลก
ไอ้พวกไอ้พวกโอเวอร์
ไม่นะ
พวกโอเวอร์
จ่ายพวก พวกโอเวิลด์ไอ้พวกโลกเก่า
พวกโอเวอร์
จ่อจ่อเอาสายฟ้ากูไปแดก
ใช่เกาะเกาะตัวอกมันมันมันยังอยู่ในรถไฟไม่ใช่หรอพี่
มีแล้วเมื่อเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอ ไม่มันมีแต่ไหล
ไม่มันมันอยู่มันมันมีอกจริงๆถ้าถ้าพี่หาไม่เจอหนูหยิบเลยนะ
มันอยู่ข้างบน
ไม่ อกอกอะไรคืออก
ไอเกาะอกอะ
มี
อกไก่มั้งเฟิร์ส
นี่ไงมีแล้วนี่ไงเนี่ยใส่
อะไรอกอะไรเหี้ยอะไร
ยังไม่รู้เว้ย
อกไก่